โอ้ยส <mile inside> oh, ูงเห้ือกันครับอ๋อสวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งด้เปิดบันทึกโลกมหัศจรรย์กับฮอนด้าสารคดีที่จะนำคุณผู้ชมไปพบวิวัฒนาการใหม่ของมนุษยชาติที่ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มบริษัทฮอนด้าในประเทศไทยตอนนี้ผมมายืนอยู่บนยอดตึกสูงก็เผื่อจะลุกความรู้สึกเมื่อครั้งที่บรรพบุรุษของเรายังอาศัยอยู่บนยอดต้นไม แต่ถึงยังไงก็คงจะไม่สูงเท่ากับยอดตึกที่ผมยืนอยู่ในตอนนี้หรอกครับเวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วช่วงริปตาเดียวก็ผ่านไปแล้ว4,600ล้านปีตอนนี้บรรพบุรุษของเราก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางที่จะกลายมาเป็นมนุษย์จริงๆสัทีแล้วนะครับก็ช่วงประมาณ7ล้านปีก่อน เถ้าฟังดูแล้วก็รู้สึกว่าไม่นานเท่าไหร่เลยถ้าเทียบกับ4,600ล้านปีตอนที่โลกของเราถือกำเนิดเกิดขึ้นมาแล้วบรรพบุรุษของเราก็ได้วิวัฒนาการจากตัวแบคทีเรียจนกลายมาเป็นลิงชิมแปนซีพอเราเดินด้วยสองขาได้ก็ใช่ว่าเรื่องทุกอย่างจะง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเพราะยังมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกจนได้ว้า <Wow. S 1> เกิดเรื่องใหญ่แล้วหรอครับ แต่ถึงยังไงเราก็ผ่านพ้นมาได้เป็นอย่างดีไม่อย่างนั้นผมคงจะไม่ได้มาพูดคุยแบบนี้หรอกครับแต่ว่าเรื่องใหญ่ที่ถูกส่งลงมาทดสอบในครั้งนี้ได้ทําให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างกับบรรพบุรุษของเราและมันเป็นบททดสอบอะไรกันปเปิดบันทึกโลกมหัศจรรย์กับพอนด้าจะพาคุณร่วมเดินทางไปค้นหาคําตอบกันครับ เคริ่มชีวิตบนโลกใบนี้เป็นเพียงจุลินทรีย์ตัวยาวไม่ถึง1มิลิเมตรแต่วันนี้โลกเป็นที่อาศัยของชีวิตน้อยใหญ่กว่า30ล้านชนิดที่ล้วนมีวิวัฒนาการมาจากจุลินทรีย์ผ่านการเวลาอันยาวนานในห่วงเวลานั้นสิ่งมีชีวิตกลับสูญพันธุ์ไปมากกว่าที่จะเหลือรอดมาได้ ประวัติศาสตร์แห่งชีวิตบนโลกใบนี้แท้จริงแล้วก็คือประวัติศาสตร์แห่งการสูญพันธุ์สาเหตุคือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นหลายครั้งเราอาจเปรียบโลกเป็นดังบิดาผู้แสนเข้มงวดที่ทดสอบชีวิตด้วยอุปสรรคนานนักประการผลกระทบจากดาวเคราะหน้อยทำให้น้ำในมหาสมุทรระเหยไปจนหมดผิวโลกภาวะน้ำแข็งปกกลุมโลก ทำให้สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ถูกแช่แข็งอยู่ใต้น้ำแข็งหนาทวีปที่เคลื่อนตัวไม่สิ้นสุดทำลายแนวปะการังที่เป็นแหล่งอาศัยของสิ่งมีชีวิตจนหมดสิ้นชีวิตต้องเผชิญกับพลังธรรมชาติที่ไม่อาจควบคุมได้จนเกือบสูญพันธุ์ไปจากโลกผลวิจัยล่าสุดเผยให้เห็นว่าแม้แต่สายพันธุ์มนุษย์หรือโฮมินิดนั้น ก็สูญพันธ์ไปหลายต่อหลายครั้งหลังจากแยกมาจากสัต์ต้นตระกูลของลิงเมื่อ7ล้านปีก่อนวิวัฒนาการของมนุษย์เริ่มขึ้นในทวีปแอฟริกานับแต่นั้นสายพันธุ์โฮมินิดราว20ชนิดก็ปรากฏขึ้นและดับสูญไปในที่สุดมนุษย์อย่างเราหรือโฮโมซาเบียนก็ปรากฏตัวขึ้นบนโลกเส้นทางแห่งวิวัฒนาการที่นำมาสู่การเป็นมนุษย์ ได้ผ่านพื้นที่และการเวลาถึง4,600ล้านปีและนำมาถึงขั้นตอนสุดท้าย<อ>วิวัฒนาการของมนุษย์เริ่มขึ้นในทวีปแอฟริกาทุกวันนี้ มีป่าฝนเขตร้อนเหลืออยู่เป็นแถบเล็กๆในตอนกลางของทวีปป่าฝนนี้เป็นบ้านของลิงชิมพานซีญาตใกล้ชิดของมนุษย์ลิงชิมพานซีเลี้ยงชีพด,ด้วยผลไม้ราเจ็ดล้านปีก่อนสายพันธุ์ของมนุษย์หรือโฮมินิดก็ได้แยกจากต้นตรกูลลิงชิมพานซีและเริ่มเดินสองขายังไม่พบเหตุผลแน่ชัดว่าทำไมโฮมินิดจึงเริ่มเดิน นี่คือบรรพบุรุษของเราเมื่อ3มล้านปีก่อนหลังจากที่แยกออกจากต้นตระกูล,ลิงชิมแพนซีแล้วพวกเขาถูกเรียกว่าออสตราโลพิเทคัสด้วยเหตุที่เดินสองขาหลังจึงค่อนข้างตรงมนุษย์ยุคนี้สูงประมาณ140เซนติเมตรมีแขนค่อนข้างยาวไม่ต่างจากลิงชิมแพนซีมากนะัก ยาวนั้นเช่นเหนียวปีนไปตามกิ่งไม้และเก็บผลไม้ซึ่งเป็นอาหารหลักนั่นหมายความว่าแม้จะแยกจากต้นตระกูลิงชิมพันซีแล้วโฮมินิดก็ยังอยู่ในป่าเหมือนเดิมอย่างไรก็ตามนับแต่แรกเริ่ม โฮมินิกก็มีปัญหาใหญ่คือผลไม้ที่สำหรับใช้เลี้ยงชีพเริ่มหายากป่าฝนเขตร้อนที่เคยเป็นแหล่งผลไม้อุดมสมบูรณ์กำลังจะหมดไปจากทวีปแอฟริกาความเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นในทิศตะวันออกห่างไป4,000กิโลเมตรที่นี่คือเทือกเขาหิมาลัยซึ่งรู้จักกันในานามหลังคาโลกเทือกเขาหิมาลัย มียอดสูงเหนือระดับน้ำทะเล8,000เมตรทอดตัวจากตะวันออกไปยังตะวันตกเป็นเทือกเขาที่เกิดขึ้นจากการชนกันของทวีปเมื่อย้อนไปสู่อดีตเพื่อดูโลกเมื่อ200ล้านปีก่อนในสีกโลกใต้มีทวีปยักษ์ชื่อกอนวาน้าซึ่งประกอบด้วยทวีปแอฟริกาประเทศอินเดียและทะวีปแอนตาร์กติกาในปัจจุบันเมื่อถึงเวลาหนึง่งทวีปกอนวานาก็เริ่มแยกออกจากกัน ส่วนที่เป็นประเทศอินเดียแยกขึ้นไปทางเหนือประมาณ50ล้านปีก่อนแผ่นดินส่วนนี้ก็ชนกับทวีปเอเชียและแล้วเทือกเขาหิม,มาลัย ซึ่งชื่อว่าเป็นเทือกเขาใหญ่ที่สุดที่เคยปรากฏขึ้นบนโลกก็ได้ก่อตัวขึ้นเทือกเขานี้ยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆประมาณ7ล้านปีก่อนเมื่อโฮมินิตปรากฏขึ้นบนโลกยอดเขาหิมาลัยก็สูงกว่า5,000เมตรเนื้อระดับน้ำทะเลแล้วแล้วเริ่มมีผลกระทบต่อภูมิอากาศโลกในฤดูร้อนเมื่อรับแสงอาทิตย์จา้ากระแสลมแรงที่ทั้งร้อนและแห้งจะรวมตัวกันบนท้องฟ้าเหนือเทือกเขาหิมาลัย อากาศแห้งถูกพัดลงไปยังทวีปแอฟริกาก่อนเทือกเขาหิมาลัยก่ะตัวขึ้นนั้นอากาศในทวีปแอฟริกาชื้นและมีฝนตกตลอดปีแต่เมื่ออากาศแห้งพัดมาถึงทวีปแอฟริกาก็มีฤดูก,การรวมทั้งฤดูแล้งและต่อมาทะเลทรายซาฮาราก็เริ่มขยายตัวพื้นที่ป่าฝนเขตร้อนลดลงอย่างรวดเร็ว 2ล้านปีก่อนเมื่อต้องเผชิญกับภาวะที่อาศูนพันโฮมินิดก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในครั้งนั้นมีโฮมินิดชนิดใหม่ปรากฏขึ้น2ส,สายพันธุ์โฮมินิดท,ทั้งสองสายพันธุ์อยู่ทางใต้สุดของทวีปแอฟริกา ทุ่งหญ้าสวรรคน,นาแถบนี้รู้จักกันดีว่าเป็นแหล่งฟอสซิลของโฮมินิดยุคแรกและบริเวณนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นแหล่งกำเนิดมนุษยชาติที่ซึ่งองค์การยูเนสโกประกาศให้เป็นมรดกโลกเราพบซากฟอสซิลที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ อายุระหว่าง1นึ่งล้านเปีถึง1นึ่งล้านหปีในซากฟอสซิลนี้มีสองสายพันธุ์คือมนุษย์เอฟเพลนโทพุสโลบัตุสกับสิ่งมีชีวิตประเภทโฮโมยุคแรกๆอยู่ด้วยกันฟอสซิลโฮมินิตหนึ่งในสองชนิดที่ขุดคนได้ที่นี่ได้รับการขนาน,าน